สวัสดีครับ ผมใหม่ครับ จากช่องเสือโหยเข้าครัว วันนี้เรามาทำกระเพราเนื้อสับไข่ดาว ถ้าคุณเป็นมือใหม่ แนะนำให้ต้องดูไปครับ วัตถุดิบนะครับ จะเราจะใช้เนื้อสับ น้ำเปล่า น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลทราย กระเทียม พริกสด และใบกะเพรา โขลกกระเทียมกับพริกให้พอแหลกนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะใช้เครื่องปั่นจิ๋วคู่มือพ่อครัวมือใหม่ เหมือนเดิม ปริมาณพริกใส่ตามความชอบเลยนะครับ พริกขี้หนูผมใส่ไปครึ่งหนึ่งจากที่เตรียมมา กระเทียมก็อีกครึ่งหนึ่ง โอ้ยสวยเลย เด็ดใบกะเพราครับ
หักหัว
จุดไฟแล้ว รอกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ใส่พริกกระเทียม ผัดให้หอมนะครับ เมื่อพริกกระเทียมหอมกรอบสวยมีกลิ่นขึ้นมาจนฮัดเชยแล้วก็ใส่เนื้อครับ อ้าว ร้อน ปรุงรสกันครับ น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมันหอยหนึ่งช้อนครึ่ง น้ำตาลทรายนะครับผม ผมใส่แค่ครึ่งช้อนพอนะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มเติมได้ โอ้ มีอะไรบ้างตอนนี้ได้ที่แล้วปิดแก๊สเลยนะครับ แล้วค่อยใส่กะเพราทีหลัง สวยงามครับไปจัดจานกัน ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปทอดไข่ดาว แล้วมากินกัน นี่แล้วกัน เรียบร้อยแล้วครับผมกะเพราเนื้อสับไข่ดาวของเรา อ่าอันนี้ทำกับข้าวกินเองมาชิมกัน อืม เผ็ดกำลังดี เนื้อก็กำลังดี อร่อยมากครับ ลองไปทำกินกันดู วันนี้ไปแล้วครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อน